สวัสดีค่ะ หนึ่งพาเที่ยวมาแล้วค่ะ ช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นแล้ว ลานกางเต็นท์ที่เราจะไปวันนี้ จะเป็นลานวิวภูเขาค่ะ เพื่อที่เราจะได้ไปสู้ลม รับอากาศเย็นๆกันค่ะ ลานนี้อยู่ไม่ไกลมาก มวกเหล็กสระบุรีเองค่ะ เราวนกลับมาแถวมวกเหล็กกันอีกแล้ว แต่รอบนี้เราไม่ได้ไปลานติดริมน้ำค่ะ แต่เราจะไปลานวิวเขาตามสไตล์ที่เราชอบ เราเห็นป้ายทางเข้าลานที่เราจะกางวันนี้แล้วค่ะ The Escape Hill Camping พอเห็นป้ายลานเราก็จะเลี้ยวขวาเข้าไปเลย เข้าไปแล้วเราจะเจอกับถนนดินลูกรังค่ะ ทางเข้าลานจะเป็นทางลูกรัง แต่วิวต้นสนสองข้างทางสวยมากๆเลยค่ะ สวยตั้งแต่ทางเข้าแบบนี้ ข้างในบอกเลยว่าสวยมากกว่านี้แน่ๆ พอมาถึงจุดนี้เราวิ่งตามทางถนนได้เลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ ลานกางเต็นท์ที่เราจะกางวันนี้ The Escape Hill Camping มาถึงทางเข้าจะมีเจ้าหน้าที่รออยู่ค่ะ เราแจ้งชื่อที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ และจะมีเจ้าหน้าที่นำพาเราไปที่จุดที่เรากางเต็นท์ค่ะ เราเดินดูจุดที่เราจองกันก่อนค่ะ วันนี้เราจองกันที่ลานหินโซน E ค่ะ เราจองล็อกที่ E5 วิวด้านหน้าเต็นท์ของเราจะตรงกับบ่อน้ำพอดีเลยค่ะ เรารู้จุดที่กางเต็นท์แล้วไปขนของกันค่ะ
พอหรอก
เป็นหมูเหรอ
เออไอ้ มาตอก ก็
อาหารก็
หัก
มันก็ต้องทำใจอะเพราะมันหัก ลานมันนั่นแหละ
ไม่ก็เต็งจะทำไงเพราะว่า จัดสรรให้มันแบบรอบเดียว ยางก็
โอ้ รถแอกเลย
ยางแบนเปล่าดูนี่ไงไปสูบลม
วันนี้ที่เรามาอากาศกำลังดีเลยค่ะ มีลมพัดตลอดเวลา วันนี้ถือว่าที่นี่ลมแรงเลยทีเดียวค่ะ เย็นสบายมากๆเลย โอ้โหเกือบจะรอแล้ว
ขาอ่อน เฮ้ยคุณเอาไปลงได้นะ ผมไม่ว่าคุณเลย ไม่ว่าคุณสัก
เลี้ยวก็มา สำหรับค่าบริการของการกางเต็นท์ที่นี่ จะมี 2 ราคาค่ะ ค่ากางเต็นท์ของผู้ใหญ่จะแบ่งเป็นตามโซนนะคะ โซน A ถึงโซน E ราคา 300 บาทต่อคนต่อคืนค่ะ สำหรับโซน V น่าจะย่อมาจาก VIP ราคาอยู่ที่คนละ 350 บาทต่อคนต่อคืนค่ะ สำหรับเด็กอายุต่ำกว่า 10 ปีไม่เสียค่าใช้จ่าย ส่วนเด็กอายุ 11 ปีถึง 15 ปี ราคา 150 บาทต่อคนต่อคืนค่ะ สำหรับคนที่มาเป็นแก๊ง เราจะมีล็อกใหญ่ด้วยค่ะ E20 ขนาด 8 เมตรคูณ 15 เมตรเลย ล็อกนี้คิดล็อกละ 3,000 บาทค่ะ ใช้ได้ไม่เกิน 10 คน แต่ถ้า 10 คนขึ้นไปก็คิดเพิ่มคนละ 300 บาทค่ะ และยังมีล็อก V11 ขนาด 12 เมตรคูณ 25 เมตร ล็อกนี้อยู่ที่ 3,500 บาทค่ะ จำนวนคนกำหนดที่ไม่เกิน 10 คนเช่นเดียวกันค่ะ แต่ถ้าเกิน 10 คนก็เพิ่มคนละ 350 บาทค่ะ
เมื่อกี้มันรูอันนั้นรู อันใหญ่
สำหรับสัตว์เลี้ยงที่นี่นำสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้ค่ะ แต่ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด ไม่ให้ไปรบกวนเพื่อนบ้านด้วยนะคะ และแอร์เคลื่อนที่ที่นี่ก็นำมาได้ค่ะ แต่ขนาดไม่เกิน 9,000 BTU คิดราคาที่ 200 บาทต่อคืนค่ะ
ทำอะไรอ่ะ เสาในมันเอียงมาก อ๋อเขามา walk in แน่เลย
ชั้นที่เรากางเป็นลานหินค่ะ หินที่นี่ค่อนข้างแข็งเลยทีเดียว คุณหนึ่งตอกสมอลงไป เจอหินสมอถึงกับงอเลยทีเดียวค่ะ
แป๊บนึงขอ1 วิ
โต๊ะ ว่าสุดยอดมันต้อง เมียเขาก็อย่างนี้แหละ ไม่ต้องเข้าแล้วครับผมขอ อยู่ครับต้องอยู่เฉย
โต๊ะอะไร 4,000ก็ซื้อได้อยู่
ๆก็ได้อยู่ตัวมัน5,000ไม่มันไม่ใช่แต่ผมหาได้อยู่
คุณหนึ่งกางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้ว นั่งพักดมยาสักครู่ค่ะ
คุณเป็นเด็กอเสื่อมเหรอ
แล้วคุณหนึ่งจะพาไปเดินชมลานกางเต็นท์เต็มๆกันค่ะ
ครับสวัสดีครับวันนี้เรามากางเต็นท์กันนะฮะ ที่ The Escape Hill Camping นะครับ ร้านนี้ก็ มากันครั้งแรก เราก็จะมารีวิวกัน เกี่ยวกับร้านนะฮะ เฮ้ยทางนี้มันขึ้นได้นี่เดินตามทางกันเลย จุดตรงนี้ก็เป็นจุดบ้านพักของเจ้าหน้าที่ฮะของเจ้าของเขา สอบถาม เจ้าที่ข้างล่างแล้วนะครับว่าเป็นของเจ้าของ เป็นเจ้าของเขาไม่ได้มา แต่เราสามารถขึ้นไปดูข้างบนได้นะ
ใช่
ไป เราขออนุญาตแล้วนะ พี่เขาบอกว่าสามารถขึ้นมา ข้างบนได้วิวสวยยังเลย โอ้จุดตรงนี้จะเห็นหมดเลยนะ โซนทุกโซนเลย โซน VIP โซนหินนะฮะแล้วก็โซน อ่างเก็บน้ำข้างล่าง3จุด นี่ดูมุมกว้างเลยเห็นกันเต็มๆทุกจุดนี้คือสวยมากเลย ห้องน้ำ จุดล้างภาชนะ มีเยอะฮะที่นี่ จุดทิ้งขยะ ถือว่าเป็นลานที่สวยเลย ของที่นี่ แนะนำเลย ไป เดินลงฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ เดินลงมาก็โซนนี้เลยโซนหิน โซนแรก จุดล้างจานห้องน้ำแบบเดียวกันหมด ห้องน้ำเหมือนกันหมดแหละ
อย่างที่คุณหนึ่งบอกค่ะ ห้องน้ำของที่นี่รูปทรงเดียวกันหมดเลยค่ะ จะแยกฝั่งชายและฝั่งหญิง จะมีห้องน้ำและห้องอาบน้ำแยกกันค่ะ ที่นี่มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยค่ะ
อ๋อนี่โซน A ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยโซนหินเนี่ยโซน A หมดเลย ตามป้ายเลยเนี่ย โซน A โซน B ฮะ อ๋ออ่างเก็บน้ำนั่นเหรอ หินเมื่อกี้ลาน A ลาน B ก็สวย โซน B ก็คือรอบอ่างนี้เลย โอ้โห ห้องน้ำเยอะจัง โอ้โห โซนนี้ก็สวยนะ กว้างๆดิ น่าจะเป็นรถพวกรถบ้านรถพวกคาร์แคมป์พวกอะไรเงี้ย ก็พื้นที่นี่เลยเป็นคล้ายๆวงเวียนปะ ลานดีฮะเป็น วงกว้างนี้เลย น่าจะ กองไฟแหละ เพราะมีหินมีอะไรตั้งไว้นะ ห้องน้ำก็มีทั้งข้างบนเนาะ แล้วก็จุดข้างล่างตรงที่เราถ่ายมาเมื่อกี้ จุดดี รถบ้านก็มาจอดได้โอเค สวยๆลานใหญ่ฮะลานนี้ มีหลายจุด คุณแม่บ้านเขาอยากจะมาลานกว้างๆ เดินเล่นเยอะๆ แล้วก็ซิงค์ล้างจานพวกล้างพวกภาชนะอย่างเงี้ย ก็บล็อกเดียวกันบล็อกเหมือนกันหมดแต่หลายจุด คือหมู่บ้านเขาอยู่ข้างบนกันหมดเลย ข้างล่างไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ข้างล่างแบบอยู่อย่าง
สวยสวย สวยจริง แล้วย้อนแสงก็สวย นี่คือโซนหิน โอ้ทางสวยนะ VIP คนละ350 บาท หมู่บ้านนี้จะเยอะมากเป็นหมู่บ้านเลยนะแต่ของเรานี่คือหมู่บ้านย่อย นี่หมู่บ้านหลัก นะ ว่าสวยเลยแหละ สวยๆ ถ่ายรูปหน่อย ใช่เอารถจอดได้เลย เพิ่มแค่อีก50 บาทเนี่ยคนละ50 บาทนี้ได้แบบ โอเคอ่ะไม่เหนื่อยอ่ะ เออ ระวังระวังกิ้งระวังกิ้งใจเย็น ว่าแต่หญ้าเขานุ่มมากเลยนะ นุ่มมากเลย
เราเดินเล่นกันจนทั่วลานมาถึงที่เต็นท์พระอาทิตย์ก็ค่อยๆตกดินค่ะ วิวพระอาทิตย์ตกดินสวยมากๆเลยค่ะ บรรยากาศยามเย็นของที่ลานค่ะ พอพระอาทิตย์ตกดินก็มืดลงอย่างเร็วเลยค่ะ ที่ลานก็จะเปิดไฟค่ะ ได้เวลาทำมื้อเย็นกันค่ะ เมนูแคมปิ้งวันนี้ เราเลือกทำชาบูชาบูค่ะ เมนูที่คุณหนึ่ง request เพราะช่วงนี้อากาศเย็น คุณหนึ่งบอก อยากกินอะไรอุ่นๆหน่อยค่ะ
เหมือนทำแมคโดนัลด์ เหมือนเคยโดนแบบว่า โอ้โห ใส่ไปทั้งโก สวยงาม ฉบับ สุดยอด เราเอา power bank มาชาร์จ ลืมมาอย่างนี้เนี่ย สุดยอดนะ นี่เลยนะ
ระหว่างรอชาบูสุก เราเช็คสภาพอากาศวันนี้ 22 องศากันเลยทีเดียวค่ะ
กินข้าวด้วยกันจ้ะ
คุณหนึ่งหนาวเลยต้องใส่เสื้อกันหนาวเลย
ไม่ได้
คุณไม่เป่า
ดูทรงแล้วไม่ได้
เป่าแค่นั้นเอง
ทำทั่วหน่อย อร่อย กินข้าวก่อน
สงสาร
อร่อยจ้าแซ่บ
บรรยากาศยามค่ำคืนของที่นี่ค่ะ บรรยากาศดีเลย ทั้งวิว ทั้งอากาศ วันนี้เย็นสบายมากๆ วิวกลางคืนที่แต่ละเต็นท์เริ่มเปิดไฟ ก็สวยไปอีกแบบค่ะ กินอิ่มแล้วเราไปเก็บล้างจานกันก่อนค่ะ แล้วเราไปถ่ายรูปบรรยากาศยามค่ำคืนของที่นี่กันค่ะ
แต่ก็ดีนะ ดูแบบ
พอยิ่งดึกลมยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ และอากาศก็เย็นลงเรื่อยๆเช่นกัน นอนหลับสบายเลยค่ะ เช้านี้ลมยังคงแรงต่อเนื่องจนฟ้าสว่างเลยค่ะ อากาศเช้านี้เย็นสบายเลย มีลมพัดแรงๆมาเป็นระยะๆ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว แต่เช้านี้เมฆเยอะและลมแรงเลยค่ะ วันนี้เราตื่นกันตั้งแต่เช้าค่ะ และก็ค่อยๆเก็บเต็นท์ เพราะว่าเราจะไปเที่ยวกันต่อค่ะ ระหว่างทางที่เรามาลานกางเต็นท์ เราจะผ่านสวนทุ่งทานตะวันเป็นระยะระยะเลย ก็เลยคุยกันว่าขากลับไว้ไปแวะเที่ยวชมทุ่งทานตะวันกันค่ะ เพราะช่วงที่เรามามันช่วงเที่ยง ดอกทานตะวันคอตกแล้ว แต่ตอนเช้า น้องจะหันหน้าสู้แสงพระอาทิตย์ เราเลยตกลงกันว่าจะไปเที่ยวกันตอนเช้าค่ะ เช้านี้เราเลยรีบเก็บของ แล้วไปเที่ยวกันต่อค่ะ
ติดทับ
เก็บเต็นท์เสร็จแล้วไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วไปเที่ยวกันต่อค่ะ เราแวะเที่ยวทุ่งทานตะวันที่ไร่ป้าต้อยค่ะ ค่าเข้าชมคนละ 20 บาทเองค่ะ เราทิ้งท้ายไปกับบรรยากาศของทุ่งทานตะวันสวยๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้า คุณหนึ่งจะพาไปที่ไหน ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ
หยุด เออ ตรงนั้นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ ไป